สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เลิกงานมาครับผมเพิ่งเลิกงานมาพาเปลี่ยนบรรยากาศครับ ทุกคลิปทุกคลิปนี่เฮ็ดแต่นั้นจุ เอตจุเอตดิบเพิ่นเลิกเลยสิเป็นพยาธิครับมื้อนี้ก็เลยเอา ล้วนหมูครับล้วนหมูกับแจ่วขมๆ กับผัก พามากินบรรยากาศของด้วยพี่น้อง สวยบ่ครับ อุ้ยวิวนี่สุดยอดเลยครับ หมอกคุณน่ะกลางสายหมอกแล้วครับกินข้าวพวกน้ำตกนี่น้ำตกก็มีพุ่นน่ะน้ำตกอ่ะ สวยปะครับ แจ๋วๆเลยครับ มามาที่มาเริ่มกินกัน แต่ว่า ก่อนจะกินนี่เอาบัก เอาบักเป็กก่อนครับเอาเป็กเนาะเป็กก่อน เออนั่นแหละครับ หากันยังสิ ครับหน่อยๆมันบ่แซ่บเดี๋ยวลองเข้าไปในลองดูพี่น้อง จำเบ๊ะนี่เดี๋ยวแก้วแก้วบกก่อนก่อน อืม ให้อาหารปลาพร้อม